สวัสดีค่ะ จังหวัดตรังคึกคักค่ะ เตรียมงานประเพณีลากพระครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ลานเรือพระทุ่งแจ้ง และขณะนี้ค่ะ ชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นเร่งตกแต่งเรือพระตามวัดต่างๆ ทั้งวัดควนนาแค และวัดหัวถนนค่ะ ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมมือกันประดิษฐ์เรือพระอย่างสวยงามและสร้างสรรค์ค่ะ โดยที่วัดหัวถนนค่ะ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบและเพิ่มซุ้มธรรมจักรรวมถึงการตกแต่งตาลปัตรด้วยเมล็ดธัญพืชท้องถิ่น เพื่อสื่อถึงอัตลักษณ์ของตำบลนาพระค่ะ ขบวนแห่จะมีการนำวัวปั้นมาร่วม เพื่อแสดงถึงวิถีชีวิตเกษตรกรรม พร้อมด้วยขบวนนางรำและพานพุ่ม สื่อถึงวัฒนธรรมและประเพณีของชาวตรังค่ะ ด้านกำนันวีรชัย กำนันตำบลนาพระค่ะ ได้บอกค่ะว่า ปีนี้เน้นใช้เมล็ดพันธุ์ท้องถิ่นอย่างข้าว ถั่วและงา ตกแต่งเรือพระเพื่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชุมชนค่ะ ซึ่งการตกแต่งเรือพระเกิดจากความร่วมมือกันหลายฝ่ายค่ะ ด้วยแรงศรัทธาและความสามัคคีค่ะ และทางวัดหัวถนนจะจัดสมโภชเรือพระในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เวลา สิบเก้า นาฬิกาค่ะ จะมีพิธีทางศาสนาและขบวนรำถวายหน้าเรือพระด้วยค่ะ